วัน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวต้องเอาขึ้นเนาะ
Hello?
แน่นมากเลยลูกค้า เดี๋ยวมาชมงานแจ็คเก็ตผ้าวอร์มนะคะ แจ็คเก็ตออกกำลังกายแจ็คเก็ตวอร์ม สีอัดมาแน่นแบบ ฟูมาก ฟูมาก อันนี้เกรด B นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีเปิดเกรด A ให้ชมกัน คุณลุงตัดผิดด้านตั้งแต่แรกใช่ไหม ปึ้ง ปึ้ง ตัวนี้ MMI-054 นะคะ พี่ค่ะเป็นเกรด B นะ อัดก้อนมา สี่สิบห้า เค จี เลยนะคะ มันจะเป็นผ้าเป็นผ้าวอร์ม แช่ไปหรือยัง เดี๋ยวรีวิวทิ้งท้ายไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวโกดังหยุดสองวันนะ ตัดเลยก็ได้ ตัดแล้วก็เอาขึ้น ตัดแล้วก็ตั้งไว้ โอ้เกรด B ก็ใหม่อยู่นะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตมูฟไปใกล้ๆนิดนึง โอเค มีทั้งแบบสวมหัว แล้วก็แบบซิปนะคะ นี่ ไม่ได้หนามากนะลูกค้า เกรด B ก็ใหม่อยู่นะ เกรด B ก็สวย อุ้ยอันนั้นปูม้า โอ้ปูม้าปูม้า เป็นผ้าวอร์ม ผ้าเหมือน มันหนากว่าเสื้อกีฬานิดหนึ่ง สี่สิบห้าโลค่ะไซส์ปนแบรนด์อู้อันนี้สวยอ่ะเป็นพูม่าด้วยนะคะ
रिव्यू करता रहते।
มีหมวกมีซิปพร้อมโอเค
कोई कर के धीरे से रख लेले रहता,
ทำราคาได้อยู่
बैठ के कई जगह लेके चल लिया।
बड़ा चोरी वाला काम है।
वो फूमा देखा गया नहीं दे।
โอ้สีนี้สวย Under Under มาแล้ว
ऐसी मत निकाला सामने से।
คะไซส์เลยนะคะใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลย ต้องไปใส่ซิปเนาะ
का वही काम करे तो के ले नहीं पाए था पूछ के
ใส่ คลุมเสื้อออกกำลัง กายได้เลยนะคะ
तो लजालत का हो।
What you talk we go in video ค่อนข้างใหม่อยู่นะคะโอ้ยตัวนี้สวยอ่ะ โอ้ยทำไมใหม่อ่ะ ไมอามี่อ่ะเปิดไปบางรุ่นเปิดเกรด B ก็ค่อนข้างใหม่ล็อตนี้ตู้ตู้นี้ถือว่าสวยอยู่นะคะ MMI 054 พี่ๆลองดูรีวิวก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเปิดเกรด A ให้ชมอีกรุ่นหนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าสาม เกรด A อันนี้ ศูนย์ห้าสี่ เกรด B ค่ะ เป็นผ้าวอร์มแต่ว่าไม่ได้หนามากนะคะเนี่ยใส่ได้ทั้งปีเลย ใส่คลุมขับรถใส่ไปเที่ยวใส่ไปทำงานใส่ไปเรียนได้เลย วัยรุ่นวัยทำงานใส่ได้นะคะ โอ้ยตัวนี้สวยแนวแฟชั่นผู้หญิงเลย ต้องรูดซิปเนาะมันแบบไม่เห็นไม่เห็นทรง โอ้มัดย้อมเหรอลายมัดย้อมสวย มีฮูดด้วยนะคะ คะแบบคะไซนะ ค่อนข้างใหม่นะคะค่อนข้างใหม่จริงๆงานผ้าของจริงค่อนข้างใหม่เลยอะ ผ้าล่มก็มีพร้อมส่งนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าวอร์มนะ ผ้าวอร์มผ้าออกกำลังกาย track jacket ทำรีวิวไว้ให้ลูกค้าเปิดดูวันหยุดเนาะ น่าจะได้ประมาณแปดสิบเก้าสิบร้อยตัวประมาณนี้นะคะแปดสิบถึงร้อยตัวเนาะ ค้าไซส์รวมชายหญิงเลยค่ะ <laughs> You don't help นะห้าโมงแล้ว ขอรถสามคันนะ รถสามคัน จ้า
भरे के बा।
สีเขียวยังแจ่มอ่ะ สวยอยู่นะลูกค้า ดูรีวิวไว้ก่อนนะคะ รีวิวไปประมาณแบบ รีวิวไว้ที่ค่ะ ซิปดีอยู่นะลูกค้า จะให้เห็นคนให้ดู รีวิวส่งฟรีง่ายๆนะ บางทีก็เหลือ ถ้าเป็นสั่งนะ
उसमें नहीं।
มีเปื้อนอยู่นะลูกค้า มีเปื้อนอยู่นะ เปื้อนตรงคอ สวยมาก
ये बांधना, चेन ही लगा दो। क्या चीज़?
เตอร์วิกัส
इसका चेन लगा दो। चेन इसमें लगा है वाला लगे। ऐसा नहीं है ऑप्शन चेन।
ไปเรื่อยๆนะคะ ไปอุ้ยไนกี้ด้วย เหมือนผ้าสเวตเตอร์ พวกงานแบรนด์เดี๋ยวต้องรอรอน้องถ่ายรูปรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะคะ จะได้เห็นแบรนด์ชัดขึ้นเนาะลูกค้า โอ้ สวัสดี เจ็ดคนชมนะคะ วันหยุดไปเที่ยวไหมคะ น้องจะไปเที่ยว ตัวหนาๆแบบนี้มีไม่เยอะค่ะ ส่วนมากเป็นแนวแบบ
क्या
ผ้าสปอร์ต คละไซส์รวมชายหญิงนะคะ มีทรงแบบ slim fit ด้วย โอ้ลายสกอตสวย
एक रिव्यू करके नहीं रखला लोग चल जाए। एक रिव्यू करब ओके पाई के फिर लोग चल।
โอ้ New Balance เนี่ย แบรนด์แท้นะคะ งาน ยู เอส นะคะ ของโกดังเรามีแต่ ยู เอสนะคะ
वहाँ बैठ के करा सफा सब
ญี่ปุ่นเกาหลีไม่มี นะ
सफा बैठ के दिखावा। हाँ तो कह देबा लोग चल जाए।
ตัวใหญ่ๆก็มีค่ะ ตัวใหญ่ๆ รวมผู้ชายผู้หญิงนะคะ ใส่ได้หมดเลยทุกเพศทุกวัย
มึงเอาเดี๋ยวให้ได้ตังค์จะซื้ออะไรมาเลี้ยง ก็ห้าร้อยไอ้นั่นมันบอกว่าไอ้ช่างมันบอกไอ้ห่ามึงนี่ได้กำไรเยอะขาดทุนอีกด้วย
<laughs>
ก็บอกข่าวสามห้าร้อยเราจะไปเอาอะไรเข่า
ได้ได้แต่อะไรอยู่นะ
โอ๊ย
<laughs> เดี๋ยวออกกล้องนะ <laughs> ออกกล้องไม่ได้นะ <laughs> เป็นความลับที่อยู่ในใจ จ้า ทำงานทั้งวันเลย ตัวนี้ศูนย์ห้าสี่นะคะศูนย์ห้าสี่เป็นงานเกรด บี ค่ะ ค่อนข้างใหม่อยู่ พี่พี่ถ้าแบบเน้นราคาเบาๆนะคะ ต้นทุนน้อย เน้นขายถูกแนะนำเกรด บี ก็สวย เนี่ยอันนี้เป็นทรงผู้หญิง วันอาทิตย์โกดังหยุดนะคะ มันไม่ได้รูดซิปเนาะมันแบบ เขาไม่ค่อยรูดซิปมาเลยเนาะ ซิปเปิดมาทุกตัวเลย
ये
รีบอกเหรอ วอดแบน สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้น้องรีวิว เอ็ม เอ็ม ไอ ศูนย์ห้าสี่ นะคะ เป็นงานแจ็คเก็ตผ้าวอร์มค่ะ พี่ๆอยากได้งานแจ็คเก็ตผ้าล่มก็มีนะคะ ตอนนี้มีเกรด A พร้อมส่งเลย สี่พันห้าร้อย บาท ใหม่กริบ อันนี้น่าจะพูดรอง <laughs> อ๋อ อันนี้ทรงแฟชั่นเลย ติดกระดุมลายเม็ด กระดุมแตบๆ ใส่ผู้หญิงด้วย อุ้ยสวยอ่ะ อืม สวย อันนี้ ให้ manager มาช่วยไลฟ์ <laughs> ผู้จัดการมาช่วยไลฟ์นะคะ ดูรีวิวก่อนได้นะ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปรีวิวเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่ง พี่ๆจะได้เห็นแบรนด์เนาะ คละไซส์เลยนะคะ รวมชายหญิง เป็นผ้าวอร์มไม่ได้หนามากนะคะ โอ้ ตัวน้อยตัวนิด เป็นแบรนด์ด้วยอ่ะ ไซส์ผู้หญิง ลูกค้ามาแล้ว เฮ้ย เข้าประตูนี้อันนั้นมันปิดแล้ว
ไม่
เขาเห็นไหม บอกแกเข้าประตูนี้ ไปมาแล้ว น้องใจเห็นแล้วว่าปิด Northern Northern ก็แพงอยู่นะคะ Northern โคลัมเบียพวกนี้ก็แพงอยู่นะ เยอะอยู่นะคะ ถ้าตัวเล็กเยอะก็มันจะเกือบร้อยตัวอยู่ ดูทรงดูแบบดูเนื้อผ้าไปก่อนนะคะ แบรนด์มันต้องแบบ ต้องดูละเอียดอีกทีหนึ่ง นี่ผู้จัดการนะคะ แกไปดูที่โรงงานที่ต่างประเทศ ด้วยตัวเองเลยนะ ว่างๆช่วยกันรีวิว
ไม่มาคุณ
โอ้ อันนี้สวย สวัสดีค่ะ แจ็คเก็ตวอร์มค่ะ
สวัสดีครับ
เสื้อยืดไปไหนแล้วนี่เสื้อยืดกระสอบรีวิว เปิดไฟหน่อย เปิดไฟเปิดหมดเลย
ตามดอส
มาอาทิตย์หน้าค่ะ
เอดิดาส เดี๋ยวครับ
รีวิวทุกตัวเลยนะคะรีวิวที่จริงใจอันนี้ค่อนข้างใหม่จริงๆค่ะ สีมันอาจจะซีดไปหน่อยนะพี่ๆค่ะบางตัวเนาะแสงอะไรเงี้ยมันไม่ได้ วันนี้ดีฝนไม่ตก เขาไม่ค่อยรูดซิปเหมือนเขาเขาเช็คซิปให้หรอ ไม่ค่อยรูดซิปมาเว้ยนี่ใหม่อยู่ คละไซส์เลยนะคะส่วนมาก S เนาะ S S S X S ตัวเล็กมาก มันเป็นทรงแบบ slim fit เนาะ แต่ส่วนมากเป็นซิปนะคะดีนะ ลูกค้าชอบงานแจ็คเก็ตที่เป็นซิป อันนี้เกรด B ค่อนข้างใหม่อยู่ค่ะผ้าแต่ก็จะมีเปื้อน มีบางตัวเปื้อน คนแยกเขาก็เก่งเหมือนกันนะ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะฝากติดตามเพจด้วยงานเข้าเยอะแยะมากเลยค่ะส่วนมากไลฟ์ในเพจเป็นหลักนะคะพี่ๆค่ะ อยากดูงานรุ่นไหน สนใจงานไหนลูกค้าสอบถามได้นะคะบางรุ่นของมีค่ะแต่ว่าลงไม่ทันเนาะ อัปเดตหน้าเพจให้ไม่หมด แนวแฟชั่นดีนะคะ ออกแนวแฟชั่นเลย ไมอามี่นะคะตัวนี้ เอ็ม เอ็ม ไอ นะมันจะเป็นป้ายรีไซเคิลนะลูกค้าป้ายนี้หลายคนที่เคยซื้อแล้วจะจำได้ เมื่อก่อนเข้าแบบขายดีมากอ่ะขายดีทุกรุ่นเลยงานเขาสวย โอเคปิดท้ายตัวสุดท้ายค่ะอันนี้คือรีวิวทุกตัวเลยนะ เดี๋ยวนับแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะว่าได้กี่ตัวโอเคค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะฝากไว้ด้วยนะคะไมอามี่ศูนย์ห้าสี่ค่ะ